เอาล่ะทุกคนเมื่อกี้เราได้ระเบิดเขาเรียกว่าประเทศไทยแล้วก็ระเบิดทั้งโลกอะไม่ได้แค่ประเทศไทยหรอกเราได้ระเบิดไปแล้วนะเราระเบิด โดยการใช้อุกกาบาตนะครับก็เดี๋ยวใน โลกใบใหม่นี้นะครับเราก็จะใช้ยานอวกาศแล้วกันผมชอบมากเลยมันมี UFO กับเขาเรียกว่าคล้ายๆยานที่มันโคจรอยู่รอบโลกที่มันให้สัญญาณหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะผิดพลาดก็ขอโทษแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น UFO ก่อนเลยนี่ประเทศนี้เลยที่มันชอบปิดบังเรื่อง Area 51 ใช่ไหมไปเลยกูให้เลย2ลำไป มันจะได้รู้ว่า เอเลี่ยนมาเอาคืนแล้วมึงชอบปิดบังนักใช่ไหมโอ้น่ารักน่ารักโอ้โห มันแผ่รัศมีทุกคนโอ้โหอ๋อแล้วไปไหนวะน่ะอ้าว มันหลอกให้จากแล้วก็จากไป โอ้แต่พลังทำลายล้างมันแรงมากเลยนะถ้ายิงใส่ประเทศไทยนี่ไม่น่าเหลือ ว่าเอ้ยมันเนี่ยประเทศไทยกำลังมาพอดีเดี๋ยวผมกอให้มันมาเร็วๆแล้วกัน ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกเบื่อเศรษฐกิจตอนนี้มากเลยนะของประเทศอะไรนะ สักประเทศเนี่ยแหละทุกคน อุ้ยชาร์จ อุ้ย มันเจาะโลกเหรอ อ๋อสงสัยเจาะโลกอ๋อ เจาะโลกโอ้โหโหคนตายหมดเลยทุกคน อ้าว จากโลกกลายเป็นพระอาทิตย์ซะแล้วทุกคน หันหัวยานไปไหนวะน่ะ กูว่าไปเหมือนนั่นไงกูว่าละไปเหมือน UFO อ้าว กูนึกว่าจะกลายเป็นพระอาทิตย์ แม่งระเบิดอย่างนี้เลยนี่แค่ดอกเดียวนะเนี่ย กูว่าโดนอาทิตย์โดน2ดอกกูว่าก็ไปเหมือนกันอะ